สวัสดีครับ เพื่อนๆสมาชิกที่ติดตามเพจ MT tortoise and iguana ทุกๆท่านนะครับ คลิปวันนี้ก็จะมาเสนอเรื่องการให้อาหารอีกัวน่านะครับ อันดับแรกเลยเราก็จะมาที่เรื่องอาหารสำหรับอีกัวน่าก่อนนะครับ อีกัวน่าเนี่ยเป็นสัตว์กินพืช อาหารส่วนใหญ่หลักๆเลย ก็จะเป็นพวกผักกวางตุ้ง ผักบุ้ง แครอท ฟักทอง แล้วก็จะเสริมพวกดอกไม้ที่มีสีสันบ้างนะครับตามโอกาส ส่วนทางของ เอ็ม ที เนี่ยที่ให้ในคลิปก็จะเป็นผักบุ้ง ฟักทอง แครอท เป็นหลักนะครับ แล้วก็จะเสริมอาหารเม็ดสำหรับอีกัวน่าและผงแคลเซียมสำหรับอีกัวน่า ซึ่งอาหารเม็ดกับผงแคลเซียมเนี่ยเราก็สามารถหาซื้อได้ตามออนไลน์ทุกๆแพลตฟอร์มเหมือนกันนะครับ การเตรียมอาหารก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรครับ เราก็ให้หลังจากที่เราแช่น้ำเช็ดตัวลูกอีกัวน่าเรียบร้อยแล้ว เราก็จะเตรียมอาหารให้ลูกอีกัวน่ากินได้เลย ซึ่งอาหารกับน้ำเนี่ยเราต้องเปลี่ยนทุกวันเป็นประจำนะครับ เพื่อหลีกเลี่ยงการสะสมของเชื้อโรค และรักษาความสะอาดครับ อย่างน้อยอีกัวน่าก็จะได้กินอาหารที่สดใหม่ทุกวันครับ แล้วก็จะมีน้ำสะอาดกินทุกวันเหมือนกันครับ ทาง เอ็ม ที ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆสมาชิกที่ติดตามเพจเราทุกๆท่านนะครับ แล้วเดี๋ยวจะทยอยลงคลิปที่มีเนื้อหาสาระและเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนสมาชิกต่อๆไปเรื่อยๆอีกนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ